สวัสดีค่ะ มาพบกับ jk นะคะ รถสวยๆ มีให้ชมกันเช่นเคย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามไว้นะคะ NISSAN SUNNY NEO ค่ะ คันที่เรานำมาแนะนำกันนี้นะคะ รถสวยสภาพดี เดิมๆ บางๆ ทั้งคันเลยค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ เลขไมล์สองแสนกว่าโลนะคะ รถยนต์ปี ศูนย์สอง ค่ะ ทรงสวยๆ นะคะ ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะทุกท่าน ดูแลดีนะคะคันนี้ทุกระยะภายในนี่สวยเลยนะคะ เดิมทุกชิ้นค่ะ เดี๋ยวชมภายนอกกันก่อนนะคะ เดี๋ยวพาไปรับชมภายในนะคะ ไม่เคยน้ำท่วม ไม่เคยแก๊สนะคะ น้ำมันล้วนค่ะ สมบูรณ์เลยทีเดียวพร้อมใช้ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีนะคะ ภายในเดิมทุกชิ้นด้วยค่ะ เบาะหนังอย่างดีค่ะ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ ออปชั่นใช้ได้ครบนะคะ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า พวงมาลัยพาวเวอร์ น้ำมันล้วนไม่ติดแก๊สนะคะ ไม่มีรอยชนหนักค่ะทุกท่าน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สนใจไปดูตัวจริงได้นะคะ ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดหมายไปดูรถไปทดลองขับด้วยตนเองค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดี สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ